สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการร่วมคลี่คลายวิกฤตของประเทศ แล้วก็ทักทายแฟนๆเพจของพรรคเพื่อไทยนะคะ ที่ติดตามรับชมการไลฟ์สดอยู่ณขณะนี้ค่ะ ขณะนี้นะคะหญิงนั่งอยู่กับนายแพทย์สุรพงศ์สืบวงศ์ลีค่ะ ซึ่งท่านเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรี และเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ท่านมีมุมมองคู่ขนานกับสภาผู้แทนราษฎรอย่างไรนะคะ หญิงจะมาชวนท่านคุยเหมือนว่าเปิดกันคู่ขนานไปเลยดีกว่านะคะ ขอแนะนำตัวเรียกคุณหมอเลียบดีกว่านะคะ จะได้ง่ายๆสะดวกสะดวกค่ะ ประเด็นคำถามหญิงขอฮุกเลย
ครับ
ว่าวันนี้ค่ะ นักเรียนนักศึกษาเนี่ยออกมาเรียกร้องการชุมนุม
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้ 5 โมงเย็น ก็จะมีการชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งที่สถาน
ที่สามย่าน
ที่สามย่านไปถึงสถานทูตเยอรมนีเขาก็มองว่าสภาเนี่ยไม่ใช่ทางออกในการแก้ไขปัญหา
ครับ ครับ
อยากให้คุณหมอลองชวนคิดชวนมองซิว่าสภาวันนี้เนี่ยเป็นวิธีการในการหาทางออกของประเทศไหมคะ
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมเองเป็นคนที่สนับสนุนให้มีการเปิดสภาตั้งแต่เริ่มมีการประกาศพรกฉุกเฉินร้ายแรงนะครับเพราะว่าผมได้มีโอกาสเรียนรู้จากนักกฎหมายมหาชนบางท่านที่บอกว่าในประเทศที่เขาเป็นประเทศอารยะมีการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างเข้มแข็งเนี่ยทุกๆครั้งพอมีการประกาศพรกฉุกเฉินหรือกฎหมายพิเศษอะไรก็ตามที่จะมีการลดทอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนในรัฐธรรมนูญเขาจะบอกเลยว่าจะต้องมีการเปิดสภาวิสามัญทันทีเพื่อให้สภาเนี่ยมีบทบาทในการที่จะมาร่วมที่จะคอยตรวจสอบการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารนะฮะงั้นพอมีการประกาศพรกฉุกเฉินร้ายแรงเนี่ยของเราเองมีปัญหาก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
มีกำลังทหารเข้าไปควบคุมสภาแล้วไปบอกว่าให้สภาหยุดประชุม2วันอันนี้มันเป็นเรื่องผิดปกติมากนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วบทบาทของรัฐสภาในการที่จะคลี่คลายวิกฤตเนี่ยเป็นบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่ง แล้วเราก็ตั้งความหวังนะแล้วมีพรรคฝ่ายค้านนะพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมฝ่ายค้านหลายๆพรรคร่วมกันบอกว่าเอาละจะรวบรวมสสมาเพื่อจะเปิดประชุมวิสามัญ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ตั้งความหวังว่าที่ประชุมรัฐสภานี่แหละจะเป็นที่ประชุมที่นำเอาเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นข้างนอกเนี่ยมาเข้ามาสู่การพิจารณาของสภาปรากฏว่าพอมีการประกาศจะมีการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญแล้วก็มีญัตติของทางฝ่ายรัฐบาลที่เป็นคนเรื่องยื่นเรื่องเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ผมอ่านแล้วผมต้องเรียนตรงๆผิดหวังมากนี่ไม่ใช่เป็นญัตติในการที่จะเปิดประชุมสภาวิสามัญที่จะนำมาสู่การคลี่คลายวิกฤตเลยเพราะว่าไม่มีการพูดเลยว่าปัญหาของเรื่องราวต่างๆที่มาถึงวันนี้มันคืออะไร
ค่ะ
แล้วก็จะหาทางออกกันอย่างไรกลับกลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่มาพูดว่าการชุมนุมมีปัญหาอาจจะเกิดเรื่องโควิดอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับขบวนเสด็จมันเหมือนกับว่า เรากำลังประชุมสภากัน2วันนี้ซึ่งเป็นเวลาที่ถือว่าไม่มากนะฮะเราจะต้องทุ่มเทพลังปัญญาของทุกๆคนมาเพื่อที่จะทำให้เกิดการคลี่คลายวิกฤตเนี่ยถูกใช้ไปโดยที่ไม่ได้เกิดประโยชน์เลย
ค่ะแต่ก็มีข้อเสนอในสภาวันนี้ในช่วงเช้า
ครับ
เรื่องของการตั้งคณะกรรมการวิสามัญ
อืม
มารับฟังอีก
อืม
รัฐบาลอยากจะเสนอเรื่องนี้คุณหมอเลียบมีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับคือผมว่าอันนี้เป็นสไตล์การบริหารของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะฮะคือเป็นสไตล์ประเภทที่เตะถ่วงยื้อเวลาไม่วิ่งเข้าชนปัญหาแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยธรรมดาเวลาเราเจอปัญหาเราเจอวิกฤตอะไรก็ตามเนี่ยวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคืออะไรไหมคือไม่ต้องคิดซับซ้อนไม่ต้องคิดอะไรยุ่งยากการแก้ปัญหาที่สุดคือการแก้ปัญหาที่ใช้วิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุดง่ายที่สุดเจอปัญหาปั๊บแก้เจอปัญหาปั๊บแก้แต่บอกว่าพอเปิดสภาปุ๊บแล้วบอกตั้งท่าจะเปิดกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้นำไปสู่การแก้ปัญหาอะไรเลยจริงๆเพราะว่าวันนี้ทิศทางของการที่จะมีทางออกเนี่ยมีคนพูดเยอะแยะแล้วแล้วผมว่าทิศทางนั้นชัดเจนตรงไปตรงมาที่สุดทำตามนั้นเลยครับ
ค่ะ หลายคนไม่ทราบว่าคุณหมอเพราะว่าในกระบวนการในการอภิปรายเนี่ย
ครับ
บางครั้งก็ไม่สามารถจะสื่อสารกับประชาชนบางส่วนได้อย่างชัดเจนไอ้กระบวนการสภาในการหาทางออกมีฝ่ายรัฐบาลออกมาพูดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ว่าถ้าไม่ใช่นายกประยุทธ์คนดีขนาดนี้มันจะมีใครมาเป็นนายกได้ล่ะในกระบวนการนี้คุณหมอคิดว่ากระบวนการทางสภาที่ควรเดิน
อืม อืม ครับ
ในสิ่งที่ถูกที่ควรเนี่ยมันควรจะเดินไปในรูปแบบไหนก่อน
ครับคือผมคิดว่าวันนี้สภาที่จะใช้เวลากันในการที่จะหาทางออกเนี่ยต้องพูดกันเรื่องความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยตลอดช่วง6ปีที่ผ่านมาคือจะมีคนบอกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนดีไอ้ความหมายของคำว่าคนดีเนี่ยมันมีหลายแบบนะโอเคแหละอาจจะเป็นคนดีในขนบ
ค่ะ
ประเภทที่ ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานั่นก็แบบหนึ่งแต่เวลาเราต้องการนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งเป็นช่วงที่มีวิกฤตของประเทศด้วยเนี่ย แค่ความซื่อสัตย์ไม่พอ
ค่ะ
เราต้องการคนที่มีความสามารถอ่านปัญหาออกมองปัญหาเป็นแล้วก็นำไปสู่การหาวิธีการแก้ปัญหาที่มันตรงไปตรงมาแล้วก็นำประเทศออกจากวิกฤตนี้ถามว่า พลเอกประยุทธ์มีคุณสมบัติเพียงพอไหมเพราะว่ามันพิสูจน์มามากเกินพอแล้ว6ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นปัญหาเนี่ยมันเกิดจากที่พลเอกประยุทธ์เองเนี่ยไม่สามารถจะตัดสินใจในการแก้ปัญหาให้มันลุล่วงไปได้คือหลายคนอาจจะแย้งผมบอกว่านี่ไงก็ตอนโควิดไงนะโควิดสามารถจะแก้ปัญหาโควิดจนกระทั่งได้รับความนิยม
ค่ะ
ชมชอบจากต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องบอกว่าถ้าหากเราเปรียบเทียบวิธีการแก้ปัญหานะในช่วงประมาณ8เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมี2มิติที่มันคู่ขนานกันไปมิติหนึ่งคือมิติทางด้านสุขภาพทางด้านสาธารณสุขโรคระบาดอีกมิติหนึ่งคือมิติเรื่องเศรษฐกิจ แล้วมีความพยายามจะตั้งองค์กรที่คล้ายๆกันเป็นคู่แฝดสบคดูเรื่องโควิดสบสเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ
แล้วเป็นไงครับสบค ประสบความสำเร็จไหมใช่สามารถคุมโควิดได้แต่ผมอยากจะพูดว่าตรงนี้ไม่ใช่เป็นผลงานศบคหรอกแต่เดี๋ยวจะพูดรายละเอียดนิดนึงไอ้ส่วนสบสซึ่งตั้งมาเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยประสบความสำเร็จไหมไม่
ค่ะ
ทุกวันนี้เรากำลังเดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้าก็เพราะว่าปัญหาของการที่สบสเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทำไมศบคประสบความสำเร็จผมเรียนเลยว่านี่คือเป็นเพราะจะเรียกว่าอะไรโครงสร้างของระบบบริการสาธารณสุขของไทยที่มันดีมากๆและทำกันมา40 ปีแล้วถึงไม่มีศบคกระทรวงสาธารณสุขนักระบาดวิทยาโรงพยาบาลต่างๆตัวอสมเขาแก้ปัญหาโควิดได้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งความร่วมมือร่วมใจของประชาชนทุกคนใส่แมสซึ่งช่วงแรกๆหาแมสกันไม่ค่อยได้ด้วยใช่ไหมแต่พอมีแมสแต่ตอนนี้ทุกคนใส่แมสเย็บแมสเองแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็คุมโควิดได้
ค่ะ
อันนั้นเป็นผลงานของประชาชนไทยกับกระทรวงสาธารณสุขล้วนๆไม่ใช่ผลงานของศบคเลย
ค่ะ
แต่พอกลับบอกว่าใช้โมเดลของศบคมาแก้ปัญหาแบบสบสโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยมีปัญหามาตลอด6ปีมีความเหลื่อมล้ำ SME ล้มหายตายจากกันหมดเพราะฉะนั้นสบสไม่สามารถจะแก้ปัญหาอะไรได้เลย แทนที่เราวันนี้ควรจะเห็นว่าสบสออกมาแถลงข่าวรายวันว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้เป็นอย่างไรกำลังย่ำแย่อย่างไรทางออกจะเป็นยังไงเราไม่เห็นสบสวันนี้หายเข้ากลีบเมฆ
ค่ะ
เราเห็นแต่ศบคมานั่งแถลงว่าแต่ละวันมีโควิดเท่าไหร่ซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากมายอยู่แล้วนะงั้นโดยสรุปก็คือว่า ผมคิดว่าปัญหาต่างๆของการบริหารจัดการของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยเกิดจากตัวพลเอกประยุทธ์เอง
ค่ะ
ไม่ได้เกิดขึ้นจากประเภทที่ว่ามีคนเก่งความรู้ความสามารถไม่อยากช่วยไม่ใช่ทุกคนอยากช่วยพร้อมช่วยแต่ว่าถ้าหากตัวหัวหน้ารัฐบาลไม่สามารถจะนำพาเอาความสามารถต่างๆมาช่วยกันเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะนำไปสู่การฝ่าวิกฤตได้
ค่ะที่ถามกลับไปที่สภาเพราะอย่างนี้ค่ะคุณหมอถ้ามันปิดสวิตช์สวไม่ได้
ครับ
272คือสวยังมีอำนาจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตัวเลือกนายกรัฐมนตรีวันนี้ตามแคนดิเดตที่เสนอกับพรรคการเมืองจะเหลืออยู่5ตัวเลือก
ใช่ครับ
คนก็บอกว่าไอ้ตัวเลือกที่มีอยู่ยังดีไม่เท่าท่านพลเอกประยุทธ์เลยคุณหมอมองเรื่องนี้ยังไงคะ
<laughs> คือผมว่าวันนี้นะฮะถ้าหากให้พิจารณานะครับคือมีคำพูดบางคำพูดเขาบอกว่า อย่างโดยภาคเอกชนนะภาคเศรษฐกิจเนี่ยเขาบอกว่าธุรกิจบอกว่า
ค่ะ
ขอรัฐบาลไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆเดี๋ยวธุรกิจเขาเดินหน้ากันเองได้อะไรเงี้ยนะครับวันนี้เหมือนกันถ้าสมมุติว่าเกิดอย่างตัวอย่างเรื่องโควิดเนี่ยถ้าบอกว่าเปิดให้ภาคธุรกิจเขาคิดค้นหาวิธีที่ทำไงให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็ปลอดภัยที่สุดผมว่าเขาหาวิธีได้แต่รัฐบาลต่างหากเป็นตัวสกัดกั้น
ค่ะ ค่ะ
งั้นกลับมาว่าถ้าหากสมมติว่าไม่มีพลเอกประยุทธ์เป็นคนอื่นได้ไหมเพราะว่าใครก็ได้คือวันนี้ใครก็ได้ที่มาถึงปุ๊บเนี่ยแล้วก็ฟังคนอื่นเยอะๆพยายามเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยสามารถจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ดีกว่าพลเอกประยุทธ์ทุกคนแน่นอน
ถ้า
งั้นถ้าถามว่าตัวเลือก5ตัว
ค่ะ
คืออย่างยกอย่างเช่นของพรรคเพื่อไทยมี3คน
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทย 1 คนประชาธิปัตย์1 คน
ภูมิใจไทยแล้วก็ประชาธิปัตย์1 คนค่ะ
ทั้ง5คนนี้ใครก็ได้ใช่ไหมผมเรียนยืนยันเลยว่าใครก็ได้จากประสบการณ์ที่ทำงานในรัฐบาลมาหลายชุดนะครับติดต่อกันประมาณ8ปีเนี่ยผมเรียนได้เลยว่า ไม่ว่าใครก็ตามมาเป็นนายกรัฐมนตรีสามารถทำงานได้ดีกว่าพลเอกประยุทธ์
คือถ้าย้ำกันตรงนี้ต้องบอกว่าใครก็ได้ยังไงดีกว่าพลเอกประยุทธ์แน่นอน
ใช่ครับ
ในอารมณ์แบบนั้นเพราะพลเอกประยุทธ์นี่ต่ำกว่าเกณฑ์ไปเยอะมากแล้วนะคะตอนนี้คำถามถัดมาถ้าเราปิดสวิตช์สว272ไม่ได้
ใช่ครับ
ก็มีความพยายามว่าเราจะสามารถกดดันพรรคร่วมรัฐบาลได้ไหม เอาสวออกไปสสซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนเข้ามาคุยกันเพื่อจะปิดสวิตช์สวและร่วมกันโหวตภายใต้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร375คุณหมอมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ผมคิดว่าทำได้คือถ้าหากเราตั้งเป็นสมมติฐานนะฮะสมมติฐานว่าวันนี้เกิดพลเอกประยุทธ์เห็นประเด็นแล้วว่าอะไรได้ดวงตาเห็นธรรม เห็นแล้วว่าทางออกจากวิกฤตครั้งนี้พลเอกประยุทธ์เป็นทางออกหนึ่งและทางออกเดียวที่จะทำให้เราหลุดจากวิกฤตนี้โดยตัวเองยอมเสียสละลาออกถามว่าจะเกิดอะไรต่อมาสิ่งที่จะตามมาคือว่าก็ต้องมีการเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่ในรัฐสภา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากเราดูจากวันนี้รัฐสภามีทั้งหมด739 คนคือเดิมเนี่ยมี750แต่ว่ามีของพรรคอนาคตใหม่ซึ่งถูกตัดสิทธิ์ไป11คนเหลือ739คน
ค่ะ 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 ค่ะ
739คนถ้าจะต้องโหวตให้ได้เสียงข้างมากเนี่ยก็คือต้องการเท่าไหร่ต้องการ 370คน
300 กว่าค่ะ
วันนี้ในสภาเราเนี่ยทั้งหมดมี 489 ถ้าสามารถทำให้ทุกๆพรรคการเมืองพร้อมใจกันแล้วบอกว่าเอาละช่วยกันฝ่าวิกฤตการเมืองครั้งนี้ออกไปซะ
ค่ะ
ไม่ต้องพึ่งสวก็ได้ เราให้สสทุกพรรคยกเว้นพรรคพลังประชารัฐ
คือพรรคพลังประชารัฐถือว่าอยู่กับพลเอกประยุทธ์เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ตายไปกับพลเอกประยุทธ์เลย เว้นพรรคพลังประชารัฐไปสักพักหนึ่ง
ใช่
ที่เหลือ
ใช่เพราะพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่มีแคนดิเดตคนอื่นแล้วเพราะตอนนั้นเขาเสนอแค่พลเอกประยุทธ์คนเดียวงั้นเขาไม่สามารถเสนอใครได้อีกฉะนั้นที่เหลือเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาโหวต
ค่ะ
ให้กับ5คนนี้คนใดคนหนึ่งนะครับของพรรคเพื่อไทย3คนมีอย่างเช่นคุณชัชชาติคุณชัยเกษมคุณหญิงสุดารัตน์พรรคภูมิใจไทยคืออนุทินพรรคประชาธิปัตย์คือคุณอภิสิทธิ์เอา5คนนี้ใครกันก็ได้แล้วเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วสามารถที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีขึ้นมาได้ถามว่าแล้วเลือกแล้วจะทำอะไรต่อผม
ค่ะ คุณอนุทินค่ะ ค่ะ อยู่นานไหมอันนี้ก็คนก็จะถามอีกว่าเลือกมาแล้วเนี่ยจะให้อยู่นานไหม
ใช่ผมนึกย้อนกลับไปเหมือนกับตอนที่เราฝ่าวิกฤตตอนปีพฤษภา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2535หลังจากเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ
ค่ะ
17-18 พฤษภา35ตอนนั้นทุกคนก็นึกว่าบ้านเมืองจะไปยังไงต่อเพราะตอนนั้นก็เขามีแบบแบ่งเป็นพรรคเทพพรรคมาร
ค่ะ ประกาศลาออก ค่ะ
ฝั่งที่เรียกว่าพรรคมารเนี่ยเขาก็รวมเสียงแล้วเตรียมเสนอนายกรัฐมนตรีขึ้นมาแล้วปรากฏว่าก็มีการฝ่าวิกฤตโดยที่เอาคุณอานันต์ปัญญารชุนมาเป็นสมัยที่2ถ้าคุณอานันต์ปัญญารชุนมาแล้วบอกว่าผมจะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อไปตามสมัยของสภานี้อีก4ปีรับรองเลยไม่มีใครเอาเพราะฉะนั้นคุณอานันต์บอกว่างั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่แค่3เดือน
ค่ะ
หลังจากนั้นยุบสภาแล้วก็นำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ซึ่งมีการเลือกตั้งใหม่ในตอนช่วงครึ่งหลังของปี 35 คราวนี้เหมือนกันถือว่าถ้าเราดูจากตัวอย่างครั้งนั้น นายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่เลือกขึ้นมา
ค่ะ
จากรัฐสภาที่ได้เสียงเกิน 370 เสียงเนี่ย จะต้องประกาศชัดเจนว่าเขามาเพื่อแก้วิกฤตครั้งนี้ให้ทุกอย่างเนี่ยกลับไปคืนสู่สภาพปกติให้เร็วที่สุด ดังนั้นเขาจะขอเวลาเพียงแค่ 3 เดือนในการที่จะแก้รัฐธรรมนูญ
คือมีไทม์ไลน์ของการวัตถุประสงค์แหละว่าเข้ามาเพื่อแก้เรื่องอะไร
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วกำหนดเรื่องนั้นให้แล้วเสร็จและให้ยุบสภาและให้มีการเลือกตั้งใหม่คืนอำนาจให้ประชาชนคุณหมอกำลังจะบอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้องก็คือถ้าหากจะต้องแก้อะไรบ้างผมคิดว่า1คือแก้มาตรา
ค่ะ ค่ะ
272 ทันที ซึ่งมาตรา 272 เนี่ยสามารถแก้ได้ถ้าหากผ่าน 3 วาระ แล้วก็สามารถที่จะประกาศใช้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
โดยที่บอกว่าไม่ให้สวมาร่วมโหวตนายก อันที่2คือแก้มาตราที่เกี่ยวข้องกับบัตร2ใบ เพราะจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเรารู้แล้วว่าไอ้บัตร1ใบเนี่ยมันเกิดความอลหม่านกันมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ต้องกลับไปสู่ระบบบัตร2ใบ ซึ่งพวกเราคุ้นเคยอยู่แล้วตั้งแต่ปี
ค่ะ
2540 นะครับ ซึ่งแก้ที่มาตรา 90 ถึง 93 สองเรื่องนี้แก้ได้ทันที พอแก้แล้วก็สามารถจะปรับประยุกต์ใช้ได้เลย
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องแก้คือแก้มาตรา 256 256 เนี่ยเป็นมาตราที่บอกว่าเกี่ยวกับวิธีการแก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะ
คือเรากำลังแก้มาตราที่เกี่ยวข้องกับวิธีการแก้รัฐธรรมนูญ โดยที่เมื่อก่อนนี้วิธีการแก้รัฐธรรมนูญมันยุ่งยากมาก
ค่ะต้องมีประชามติ
เราบอกงั้น แก้เป็น ให้มีสสร
ค่ะ
แต่ว่าตามรัฐธรรมนูญบอกว่าถ้าผ่าน3วาระแล้วเนี่ยจะต้องไปลงประชามติด้วย
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเรามองดูเนี่ยสมมติถ้าสภาชุดนี้ก่อนหน้าที่จะแบบมีการที่จะเลือกตั้งใหม่เนี่ย แก้มาตรา 272 เพื่อให้สวไม่มาโหวตนายก
ค่ะ ค่ะ
แก้มาตรา 90 ถึง 93 เพื่อให้มีบัตร2ใบ
ค่ะ
แก้มาตรา 256 เพื่อให้มีสสรแล้วก็ประกาศยุบสภา
ค่ะ
พอยุบสภาเสร็จปุ๊บตอนวันที่เลือกตั้งเนี่ยนอกจากเลือกตั้งโดยมีบัตร2ใบแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ให้มีการลงประชามติเพื่อยอมรับว่าจะให้มีการแก้มาตรา 256 นำไปสู่การมีสสรอันนี้มันก็จะเป็นขั้นตอนที่เรียกว่าเปลี่ยนผ่านอย่างค่อนข้างละมุนละม่อมแล้วทุกคนก็รอคอยได้ว่าถ้ามีการเลือกตั้งหลังจากนั้นมีบัตร2ใบใครมาถึงมีเสียงข้างมากสวจะไม่มาร่วมโหวตนายกแล้วแล้วนายกคนใหม่เนี่ยก็ทำหน้าที่ไประหว่างที่สสรอาจจะร่างไปอีกสักปีกว่าๆอย่างนี้เป็นต้นครับ
กำลังร่างรัฐธรรมนูญค่ะ คำถามสุดท้ายและถามทุกคนที่มาร่วมรายการร่วมคลี่คลายวิกฤตของประเทศถ้าจะให้ฝากถึงนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
คุณหมออยากจะฝากอะไรถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคะ
ครับผมก็อยากจะฝากถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับว่าวันนี้วิกฤตของประเทศมาถึงทางตันแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านทำมาตลอด6ปีเนี่ยมันได้พิสูจน์แล้วว่าท่านเองเนี่ยไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะบริหารประเทศชาติในตลอดช่วงที่ผ่านมาคือถ้าเป็นรัฐบาลปกติซึ่งมีอายุการทำงาน4ปีแล้วเลือกตั้งใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าระบบการเลือกตั้งปกติท่านจะไม่ได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกแน่นอนนะครับแล้วพอมาวันนี้เนื่องจากด้วยระบบที่มันอาจจะผิดปกติพิกลพิการท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ประเทศชาติเจอวิกฤตทุกๆด้านวิกฤตทางด้านการเมืองที่มีคนออกมาไม่เห็นด้วยกับการที่ท่านยังอยู่ในตำแหน่งต่อไปมากมาย สำหรับคนทุกระดับคนทุกวัยคนทุกชั้นนะครับวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจซึ่งเห็นอยู่ข้างหน้าแล้วว่ามันกำลังผุกร่อนไปเรื่อยๆหลายๆตัวเลขที่ออกมาเนี่ยได้พิสูจน์แล้วว่าไม่มีทางหรอกที่จะฟื้นตัวได้แล้วยิ่งถ้าหากสมมติว่าภายใต้การบริหารจัดการที่ไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยเราจะไม่สามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจได้เลยแล้ววิกฤตการณ์ทางสังคมที่ตอนนี้รุมเร้ากันมากขึ้นเรื่อยผมว่ามันไม่เปิดโอกาสที่จะทำให้ประเทศชาติสามารถที่จะหลุดออกจาก เรียกว่าวงจรที่มันกำลังจมดิ่งลงไปเรื่อยๆได้ ทางออกทางหนึ่งที่ผมคิดว่าท่านน่าจะต้องเสียสละตัวเองเพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยทั้งหมดคนทั้งหมดเกือบ70 ล้านคนเนี่ยสามารถที่จะมีความหวังได้บ้างคือท่านต้องยอมเสียสละลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีคนอีกมากมายที่สามารถจะมาทำหน้าที่นี้ได้และผมเชื่อว่าอย่างที่เคยคุยตอนแรกแล้วว่าเขาทำได้แน่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำในช่วงที่เปลี่ยนผ่านให้เปลี่ยนผ่านไปได้ราบรื่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการยุบสภาไปงั้นไม่ต้องกังวลว่าถ้าหากท่านลาออกแล้วจะมีทางตันไหมครับการลาออกของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเป็นการเปิดทางไปสู่ทิศทางที่เราสามารถที่จะเดินไปสู่เส้นทางที่มีความหวังมีโอกาสมีอนาคตที่สดใสได้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอเรียบนะคะนายแพทย์สุรพงศ์สืบวงศ์ลีมากค่ะที่มาร่วมคลี่คลายวิกฤตของประเทศกับเราแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมผ่านแฟนเพจของพรรคเพื่อไทยนะคะที่ติดตามชมการไลฟ์สดค่ะวันนี้ตลอดทั้งวันนี้และพรุ่งนี้เราจะยังคงมีรายการดีๆแบบนี้คู่ขนานไปกับสภาผู้แทนราษฎรค่ะเพราะญัตติที่รัฐบาลตั้งไม่สามารถชี้แจงข้อเท็จจริงบางส่วนที่เกิดขึ้นในสภาได้อย่างครอบคลุมเราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญมานั่งพูดคุยกันวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ